สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาสำหรับมือใหม่ที่ทำการผ่าหัวขยายพันธุ์ต้นบอนสี แล้วปรากฏว่าชิ้นบอนบางส่วนบางชิ้นเนี่ยเกิดการขึ้นราแล้วก็เน่าเสีย การขึ้นราเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าในสภาพแวดล้อมเรามีสปอร์เชื้อราอยู่นะฮะ ก็เวลามันกระเด็นกระดอนหรือลอยมาปิดติดอยู่ตามชิ้นส่วนบอนสีเราเนี่ยก็ทำให้ชิ้นส่วนบอนสีเราเกิดการขึ้นราหรือเน่าเสียได้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แล้วมือใหม่อย่างพวกเราเนี่ยก็บางทีเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราก็แก้อะไรไม่ตกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะให้เราแยกชิ้นส่วนที่เป็นเชื้อราออกมาก่อน แยกชิ้นส่วนที่เป็นที่มันเริ่มเน่าหรือว่าเป็นเชื้อราออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเรานำแปรงสีฟันเก่าๆของเราที่เลิกใช้แล้วมาขัดขัดเบาๆให้ส่วนที่เน่าหรือว่าเชื้อราตรงนั้นอ่ะหลุดออกจากชิ้นส่วนบอนสีเรานะฮะค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเลาะขัดไอ้ไอ้ขาวๆสปอร์ของเชื้อราแล้วก็ชิ้นส่วนที่เริ่มเน่าค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะจากนั้นเรานำชิ้นบอนสีเราที่ขัดแล้วเนี่ยไปแช่ในน้ำปูนแดงหรือน้ำปูนใสนะครับประมาณสิบนาทีเพื่อป้องกันเชื้อราอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ทำให้มันมันเป็นเบสหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้อ่าบอนเราชิ้นบอนเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะฮะแช่สิบนาที แล้วนำไปผึ่งให้แห้งนะครับผึ่งลมผึ่งวางบนตะแกรงวางบนใบไม้ธรรมดาทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีพอเขาเริ่มแห้งเสร็จแล้วก็แยกออกมาไม่ต้องเอาไปรวมกับเพื่อนแล้วนะฮะแยกออกมาเลยก็คือนำห่อใส่ถุงพลาสติกหรือใส่แก้วก็ได้ครอบไว้แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบเอาถุงพลาสติกครอบอีกชั้นหนึ่งนะฮะแต่ผมเนี่ยจะเอาขุยมะพร้าวที่แช่น้ำหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมาเป็นวัสดุชำแล้วเอาชิ้นบอนเราที่ผ่านการขัดถูแล้วก็แช่น้ำปูนใสเรียบร้อยแล้วแต่บางคนแช่น้ำลาเร่งแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่ถูกเลยเป็นการทดลองเป็นการเรียนรู้นะฮะแต่ผม พอขัดแล้วเนี่ยผมก็แช่ใส่ตัว ขุยมะพร้าววัสดุชำเราแล้วก็มัดปากถุงแล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มปกติเลยแบบนี้เป็นการแยกออกมาแยกชิ้นส่วนที่มีปัญหาออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเน่ามันมันเน่ามันขึ้นราทั้งหมดทำไงก็ทำแบบเดียวกันแต่ทำทั้งหมดคือนำชิ้นส่วนบอนสีชิ้นบอนสีที่เราผ่าเนี่ยมาขัดแต่ละอันแต่ละอันนะฮะแล้วก็แช่น้ำปูนน้ำปูนแดงน้ำปูนใสแล้วก็เปลี่ยนวัสดุชำใหม่หมดแล้วก็ไปวางอีกรอบหนึ่งนะฮะสิ่งสำคัญคือชิ้นบอนเราควรจะแห้งลองเอาเทคนิคแล้วก็วิธีนี้ไปแก้ปัญหาชิ้นบอนที่เกิดอาการเน่าเสียหรือชิ้นชิ้นบอนที่ขึ้นราหรือว่าเน่าเสียดูนะฮะผมเชื่อว่าได้ผลแน่นอนเพราะผมก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาเราผ่าร้อยชิ้นก็ไม่ได้เกิดทั้งร้อยชิ้นนะฮะขนาดเซียนบอนเก่งๆที่เขาอยู่ในวงการมานานเนี่ยผ่าร้อยชิ้นก็ไม่ได้งอกร้อยชิ้นเป็นเรื่องปกติแต่ขอให้เราเรียนรู้เกิดปัญหาขึ้นก็แก้ไขปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะเรียนรู้ร่วมกันเพื่อทำให้วงการบอนสีบ้านเราพัฒนาเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เริ่มต้นปลูกบอนสีเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เจอปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้ไขนะฮะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นเราจะแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วพร้อมกับบรรยากาศช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินที่จุดเหนือสุดของประเทศไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์กันนะครับผมสวัสดีครับ